ไม่มีสิ่งใดที่ประสบกับพวกเจ้าโอ้มนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าสิ่งที่ประสบกับเจ้าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ร้ายมันถูกกำหนดเอาไว้แล้วโดยอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่มันจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเวลาที่เจ้าเจอกับบททดสอบลิไกลาตะซาอะลามาฟาตะกุมเวลาที่พลาดอะไรบางอย่างอย่าได้ตีโพยตีพาย อย่าได้สิ้นหวังในสิ่งที่เจ้าพลาดไปวะลาตัฟรฮูบิมาอาตากุมและเวลาที่ได้อะไรมาอย่าดีใจจนเลยเถิดจนลืมว่ามันมาจากอัลลอฮ์วัลลอฮุลายุฮิบบุคุลมุคตาลินฟะคูรอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ชอบบรรดาคนที่หยิ่งยโส บทเรียนข้อที่สองพี่น้องครับ อิชาระตุน อิลาอันนัลอากิละมันนะซรฟิลมะอาล ลาฟีอาจิลิลฮาล คนที่มีปัญญา จะให้ความสำคัญกับบั้นปลาย ในชีวิตของเขา ไม่ใช่มองแค่ ผลในระยะสั้นเพราะฉะนั้นกำหนดเป้าหมายชีวิตของเราให้มีอาคิเราะห์อยู่ข้างหน้าและเราแสวงหาดุนยาเพื่อเป็นเสบียงสู่ชีวิตอันถาวร ถ้ามีแต่ดุนยา ชีวิตของเราเสียหายอย่างแน่นอนถ้าเป้าหมายของเราที่เราวางเอาไว้ทุกวันนี้ความทุ่มเททั้งหมดที่เราให้กับชีวิตยี่สิบสี่ชั่วโมงของเรามีแต่ดุนยารับรองว่าพอถึงวันหนึ่งเราจะรู้สึกเสียใจและเสียดายและอาคิเราะห์ของของเราก็จะเสียหายอย่างใหญ่หลวงอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนเอาไว้อินนัลลซีนลายัรจูนลิกาอะนะ วะรฎูบิลฮายาติดดุนยาวะฏมะอันนูบิฮาวัลลซีนะฮุมอันอายาตินากาฟิลูน อุลาอิกะมะวาฮุมุนนารบิมา กานูยักซิบูน บรรดาคนที่ไม่ได้หวังในวันอาคิเราะห์ บรรดาคนที่ไม่ได้คิดถึงว่าเขาจะกลับไปหาอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอีกโลกหนึ่ง วะรฎูบิลฮายาติดดุนยา พวกเขาพอใจกับชีวิตในโลกดุนยานี้เท่านั้น วัตมะอันนูบิฮะและรู้สึกว่าดุนยานี้พอแล้วกับเขา ดุนยานี้คือคือสถานที่ที่ที่สุด แล้วในชีวิตของเขา คนเหล่านี้จะเป็นยังไงวัลลซีนะฮุมอันอายาตินากาฟิลูนบรรดาคนที่หลงลืมอายาตของ Allah سبحانه และ تعالى คำสอนของ Allah سبحانه และ تعالى ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เอาไปใช้ คนเหล่านี้อุลาอิกะมะวาฮุมุนนาร ผลตอบแทนของพวกเขา ที่พักของพวกเขาก็คือในนรกวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกบิมากานูยักซิบูนด้วยการกระทำทั้งหมดที่เขาทำผลกรรมของเขาที่เขาทำในโลกดุนยาจะพาเขากลับไปสู่นรกวัลอียาซุบิลลาห์ในขณะที่บรรดาผู้ศรัทธาอินนัลลซีนะอามานู แท้จริงแล้วบรรดาผู้ศรัทธาวะอามิลุศศอลิฮาต และทำอามัลศอลิฮ์ ยะฮดีฮิมร็อบบุฮุมบิอีมานิฮิมอัลเลาะห์ตะอาลาจะชี้ทางพวกเขาให้หนทางพวกเขา ด้วยความศรัทธาที่พวกเขามี ตัจรีมินตะฮติฮิมุลอันฮารฟีญันนาตินนะอีมพวกเขาจะได้กลับไปสู่สวรรค์ที่มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านอยู่เบื้องล่างของมันดะวาฮุมฟีฮาซุบฮานะกอัลลอฮุมมะวะตะฮิยะตุฮุมฟีฮาสลามดะวาฟีดะวาฮุมฟีฮาซุบฮานะกอัลลอฮุมมะวะตะฮิยะตุฮุมฟีฮาสลามวะอาคิรุดะวาฮุมอันิลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนพวกเขาจะกล่าวสดุดีต่อ Allah سبحانه และ تعالى พวกเขาจะกล่าวสลามซึ่งกันและกันระหว่างชาวสวรรค์และพวกเขาจะกล่าวชื่นชมสรรเสริญ Allah Ta'ala ว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนดูในซูเราะตุยูนุสตั้งแต่อายัดที่เจ็ดถึงอายัดที่สิบเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ให้เรานึกถึง ความสบายที่เราจะเจอ ในสวรรค์และเราจะลืมความทุกข์ทั้งหมดที่เราเจอในโลกดุนยา ให้เรานึกถึงความทุกข์ยากและการลงโทษอันเจ็บปวดในนรก และเราจะไม่รู้สึกว่าความสบายที่เป็นมักซิยัต มันคือความสบายที่แท้จริง การที่เราจะทำตออัตต่อ Allah سبحانه และ تعالى ที่เราจะเชื่อฟัง Allah ที่เราจะศรัทธาต่อ Allah ที่เราจะทุ่มเทชีวิตให้กับ Allah سبحانه และ تعالى รู้สึกลำบากในโลกดุนยานี้แต่อย่าลืมว่าพอถึงวันอาคิเราะห์ความลำบากทั้งหมดที่เราเจอเล็กๆน้อยๆจะไม่เหลืออยู่อีกในความรู้สึกของเราในขณะเดียวกันถ้าเราอยากจะสบาย ในโลก ที่ชั่วคราว แต่เราจะต้องเจอกับความเจ็บปวดถาวรเราจะรับมันได้หรือเปล่าวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก